สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพบพ้อแม่เพ็ญ
จ้า
Channel คือเก่าล่ะจ้ามากับที่รักแม่เจี๊ยบจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้
ผ้าขี้ริ้วพันตับจ้ะ
ผ้าขี้ริ้วพันตับแล้วก็มีตับอยู่ข้างหน้ามันเหลือพันจ้ะพี่น้อง <laughs> คิดยากจ้าพี่น้องจ๋าขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องสุผู้สุคนผู้เพิ่นบ่กินดิบจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกินดิบจ้าพี่น้องจ๋าขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องแจ่วบ่แม่นแจ่วบีเป็นแจ่วเพี้ยจ้ะต้มแล้วต้มสุกแล้วจ้ะพี่น้องตัวนี้
ขมๆแซ่บๆ
ขมๆแซ่บๆนำกันผักก็ยังบ่มีหยังหลายนี่เอาไว้ข้างข้างล่างพี่น้อง
จ้ะ
ย่อยย่อยแล้วถึงย่อยแล้ว
มีสะระแหน่กับ
สวัสดี
มะระจ้ะพี่น้อง
อันนี้ต้นใบ
หัวเสือ
บ่แม่นใบหูเสียจ้ะพี่น้องจ้ะแม่นหูเสียจ้ะครั้งแรกกินคือกันล่ะสิเป็นจั่งใดมาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
หูมันบ่ อ๋อ มามาจ้ะพี่น้องจ้าป๊าดโธ่ตอนใหญ่แต่แม่ตับแม่เพ็ญเอาตับแม่เจี๊ยบสิเอาพันจ้ะพี่น้อง
ใช่บ่ อืม
พู้นน่ะแม่เพ็ญเลาหั่นอย่างดีเลยเด้พี่น้องอ่า
ขออนุญาตมาลาเด้อพันใส่เลยพี่น้องอืมอืมอืม
มันจะแซ่บแม่เนี่ยโป๊ะๆเลย
อืม
อืมขมน้ำเจ็บไร
อ๋อ
อันใหญ่คักพี่น้อง
อืมอืมอืมพี่น้องจ๋าตับมันหยำง่ายอยู่แต่ว่ามะระเนี่ยมันอยากแก่ก็เลยเป็นหยำโดนหน่อยหน่อย
เหนียวบ่แม่
แม่นพี่น้องลูกโดด
อืม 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 แซ่บ ทำบักยายพี่น้องไม่เป็นเลย ตัก ตักหลาดเลย
บ่คิดว่ามันสิคำใหญ่ปานนี้เนาะ อืม <laughs> อืมไปทางอื่นไปนำพี่น้อง บ่ได้น้อยเด้อพี่น้อง
หลาย
ครึ่งโล
มาพี่น้องจ้ะ
ฉีกเลยยาย มันจนไงฉีกเลยจ้ะ
สีก
อืม
สีกออกว่าน้องแบบนี้พี่น้อง สีกน้อง
ฉีกได้อะ
สีได้ปะโอ้ทุบ
นี่ มาฉีกได้ น้องก็บอกคิดว่ามันสิเปิ้นใหญ่กว่านี้ ตาไป
บ่แม่นหิวบ่จ้ะคำใหญ่
บัวจ้ะ คนมันเวียกหลายเนาะ แม่ก็เบิ่งน้องแหน่ แม่ก็เฮ็ดลูกชิ้น
จ้ะ
อืมผู้น้องก็เฮ็ดกับข้าวให้ลูกพร้อม
มาพี่น้อง มาละ
อืม จ้ะ แม่เจี๊ยบเลาสิบ่มักอันนี้จ้ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ถ้าเลาบ่กินคือนั่นน่ะเลาบ่มักจ้ะ ก็คือแบบ กินตาม ที่เราบ่มักนั่นล่ะพี่น้องคันมักเราก็กินอันนั้นบ่มักเราก็บ่กินจ้ะ อืม
กินลงไปสวดเลยเกียบกินอยู่จะกินได้บ่หลายจ้ะ
แล้วคือเราบ่มัก อันที่เรามักเป็นผักแพรว แต่ว่าแม่เพ็ญกินนำเลาบ่ได้บัดนี้ กินได้คือว่ากินอยู่ แต่ว่าคือเลาบอกหั้นล่ะจ้ะ แม่นบ่
จ้ะกินอยู่จะกินบ่ได้หลาย
แต่เลากินดี
กิน กินคำบ่ใหญ่
อืม แล้วเป็นผักแพรวพี่น้องเอ้ย เอาบุ๋ยใส่งามงามใส่ไปเลยอืม
คำใหญ่เต็มปากเต็มคำจ้ะ
อืมอืม
คัก
ไอ้มันกินว่ามันคำใหญ่บัดนี้
แม่เพชรคำใหญ่แท้พูดอ่ะแตกออกแล้วพี่น้องเอาเอาเอาแตกแล้ว
สี่พันไหม
แตกแล้วแตกแล้ว
อืมคือจับออกข้างในเลย
อ๋อ
ให้พี่น้องเห็น
มึงตอนตับแล้วดูพี่น้องเราใส่ให้จ้ะมันบ่ธรรมดาเด้
เราก็มาบนมาเห็นหนามันนะ
บ่ธรรมดาเด้นะจ๊ะโอ้ตอนใหญ่แห้งเนาะ
อืมเอามา
เอาดึงบัดนี้พันไม้จ้ะพี่น้อง
เอาหอมให้หน่อย
ใส่เข้าไปให้จ้ะหอม
หอมอำลำ
ผมแซ่บแซ่บ
หอมแจ่วอยู่ผู้มักเนาะ
ละมันจะแก่เนาะมันละนะจ้ะ
ก็เบิ่งน้องพันแหน่
ผักมาเป็นสวนจ้ะ
บ่บ่ได้เฮ็ดใส่เหล้าเลยบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะพี่น้องก็คิดว่ามันนั่นอันน้อยเนาะมาเทียบบ่แม่น
ถือเข้าไปในเต็มปากเต็มคำเลยจ้ะ
ยำจูรูไปแล้วพี่น้องคือสีมันนอนน่ะอ่ะมาอืมมาแม่อืม
จ้ะขอบคุณจ้ะ
น้องพอละขอน้ำได้ไหม
อืมจ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
อย่าบางสั่นสีเด้อเอาออกก่อนจ้ะมาเก็บแล้วบ่ดูแลให้ตอนไปคั่วข้าวคั่วนะ
โอ้ยบ่ได้ดูแลแล้วยากคือกันเนาะจ้ะผู้หนึ่งไปเข้าครัวผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่นอกบ้านจ้ะพี่น้องเตรียมรถเตรียมหยังไปขายลูกชิ้นจ้ะคนละหน้าที่
พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมเข้ามาเบิ่งคือสิแบบอยากให้พี่น้องมีความสุขในการเบิ่งแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกินเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องท่านใดมีความสุขหรือบ่มีความสุขก็ตามนะพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel กับแม่เจี๊ยบเนาะพี่น้องจ๋า
จ้ะกินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
ก็ขอ อ่ะแม่เจี๊ยบเว้าแล้วจ้ะ แม่เจี๊ยบเว้าแล้ว
จ้ะ
น่าฮักบ่พี่น้อง ไปละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณจ้า